อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ จัดกิจกรรมคิกออฟ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน วันที่ 15 มิถุนายน 2566 นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประธานในพิธีคิกออฟ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยได้กล่าวถึงกรอบแนวทางการบูรณาการร่วมกับพระสงฆ์ในพื้นที่ ขยายผลสู่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และประชาชน ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ในบทบาท 4 มิติ ได้แก่ มิติด้านการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง มิติการขจัดความยากจน มิติถนนสายวัฒนธรรม และมิติด้านการสงเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน บูรณาการขับเคลื่อนงานภายใต้กลไก 357 ลงสู่บริบทของวัดและชุมชน โดยมีพระครูธรรมทัศน์ สิริวัณโณ เจ้าคณะอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ มหานิกาย พระครูพิสารมงคลวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ธรรมยุต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนเครือข่ายเจ็ดภาคี และประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมคิกออฟ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ในการนี้ นางสาวภารดี ประไมย พัฒนาการอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยได้บูรณาการร่วมกับโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน วัดประชารัฐสร้างสุข เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันที่ 26 มิถุนายน 2566 ต่อยอดขยายผลการน้อมนำพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โครงการหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปี วันประสูติ วันที่ 6 พฤษภาคม 2566 และโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย 1. การประชุมสร้างความเข้าใจ การบูรณาการการทำงานในรูปแบบการมีส่วนร่วมในพื้นที่ และการบรรยายในหัวข้อ พระพุทธศาสนากับการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหลักบวร โดยพระครูวิบูลย์ธรรมทัศน์ สิริวัณโณ เจ้าคณะอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ มหานิกาย และพระครูพิสารมงคลวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ธรรมยุต 2. พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน 3. กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดบริเวณลานวัด ปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัวสมุนไพร 4. กิจกรรมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากเจ็ดภาคี จำนวน 100 คน ณ วัดคันธารม หมู่ที่ 10 15 ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์